อ่า เรามาต่อกันในครึ่งหลังของชั่วโมงที่เจ็ดนะครับผม เราอยู่ที่คำศัพท์ของบทที่สี่เหมือนเดิม เราจะไปขึ้นในหน้าที่สองของคำศัพท์อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบเก้านะครับผมหน้าเจ็ดสิบเก้าอ่า ชั่วโมงตะกี้เราไปถึงคำศัพท์คำว่า ฮิรุโกฮัง ทีนี้เราก็มาดูอาหารมื้ออื่นกันบ้าง ว่ามี คำศัพท์ของอาหารมื้อไหนกันอีก อ่าคำต่อไป อาซะโกฮัง อาซะโกฮัง แปลว่าข้าวเช้า breakfast อาหารเช้า อาซะก็แปลว่าตอนเช้าโกฮังก็แปลว่าข้าว เมื่อมารวมกันก็เป็นอาซะโกฮัง ข้าวเช้านั่นเองอ่า คำต่อไป บังโกฮัง บังโกฮัง บัง โกฮังแปลว่าข้าวเย็น มาจากคำว่าบังที่แปลว่าตอนเย็น รวมกับโกฮังที่แปลว่าข้าว นะครับผมก็จะกลายเป็นข้าวเย็นหรืออาหารเย็นอ่า ต่อไป โกฮัง โกฮัง แปลว่าข้าวหรือว่าข้าวสวยนะครับผม อ่า โกฮัง คำต่อไป โอเบนโต โอเบนโต อ่า ก็แปลว่า อาหารกล่องข้าวกล่อง หรือในภาษาไทยจะเรียกว่า ปิ่นโตนั่นเอง อ่า อาหารกล่องเหมือนกัน แต่เป็นกล่องเป็นชั้นๆนะ ปิ่นโต มาเพี้ยนมาจากคำนี้แหละครับผมคำว่าปิ่นโตเนี่ยนะ ภาษาไทยถ้าเกิดใครไม่รู้ เป็นคำแสลงจากภาษาญี่ปุ่น คำว่าปิ่นโตเป็นคำแสลงภาษาจากภาษาญี่ปุ่น คำว่าเบนโตะนั่นเอง โอเบนโตะ ปิ่นโต อ่า อ่ะคำต่อไป เรียวริ เรียวริ แปลว่าอาหาร เรียวริแปลว่าอาหารในที่นี้คำว่าเรียวริในที่นี้ จะหมายถึงอาหารทั่วไปนะครับผมไม่นับ แค่ข้าว หรือว่า เป็นอาหารเป็นมื้อๆแต่จะหมายถึงอาหารทั่วไป ที่มีกับมีอะไรเต็มมาหมดเลยจะเรียกรวมๆพูดง่ายๆคือคำว่าอาหารอย่างเดียวนะครับผมเรียวริ ซึ่ง จะแปลได้คำหนึ่ง นะครับถ้าเกิดเราเติมคำกริยาเข้าไปได้ก็คือก็ เรียวริซุรุ อย่างนี้เรียวริชิมัส การแปลเข้าไปอย่างนี้ก็จะแปลว่าการทำอาหาร เพราะฉะนั้นคำนี้ก็สามารถเป็นคำกริยาได้ด้วย อ่ะเราบอกไว้ก่อนนะ อ่ะคำนี้เราไปขึ้นคำต่อไป คำว่าคนบัง คนบังแปลว่าคืนนี้ คนบังแปลว่าคืนนี้ อัชตะ อัชตะ แปลว่าพรุ่งนี้ อัชตะแปลว่าพรุ่งนี้ ต่อไป เคี่ยว เคี่ยว แปลว่า วันนี้ วันนี้นะครับผม อาซัตเตะ อาซัตเตะ แปลว่า มะรืนนี้ มะรืนนี้ อ่า ลองพูดดูครับผมสี่คำนี้สำคัญมากเรื่องเวลา อ่า คำแรก คนบัง แปลว่าคืนนี้ อาสะ แปลว่าพรุ่งนี้ เคี่ยว แปลว่าวันนี้ อาซาเตะ แปลว่า มะรืนนี้ อ่า โอเคนะครับผม อ่ะคำต่อไป ไมอาสะ แปลว่าทุกเช้า ไม่ แปลว่าทุก อาสะแปลว่าเช้า เอามารวมกันเป็นทุกเช้า นะครับผม ไม่บ้าง ทุกคืน ก็คือการเอาคำว่าไม่ที่แปลว่าทุกบวกกับคำว่าวันบางที่แปลว่าทุกเอ่อแปลว่าเย็นหรือว่าคืนนะครับผมไม่บ้าง ทุกคืนหรือทุกเย็นนั่นเอง ต้องพูดว่าทุกเย็นด้วยนะเพราะบาง บางในที่นี้จะหมายถึงตั้งแต่หกโมงจนถึงสองทุ่ม ห้าโมงจนถึงสองทุ่มสิบอืมต้องพูดให้ถูกอย่างนี้ฟัง อ่า คำต่อไปไม่นิจิ ไม่นิจิ แปลว่าทุกวัน อ่าแปลว่าทุกวัน เอ๊รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามีคำใดคำหนึ่งหายไปนะ อ่าบางคนอาจจะคิดออกแล้ว คำว่า อะไรเอ่ย มีทุกเช้ามีทุกคืน แต่ไม่มีคำว่าทุกเที่ยงนั่นเอง ทุกเที่ยงอ่า ตบมือให้ขอบคนที่คิดออกหน่อยครับผม อ่าน้องๆคนไหนคิดออกเนี่ยเก่งมาก อ่า ฉะนั้นเราได้คำว่าฮิรุแล้วจำได้ไหมฮิรุที่แปลว่าตอนเที่ยงเนี่ย บวกกับไม่เข้าไป ไม่ บวกกับฮิ รุ ฮิรุ ก็จะแปลว่าทุก เที่ยง นั่นเอง ทุกเที่ยงคือเวลาพักกลางวันอ่า อะไรอย่างนี้ ทุกเที่ยงตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์คือเวลาพักกลางวันอ่า นี่แหละครับเขาเรียกว่าไมคิรุ อ่าไมคิรุ ทุกเที่ยง โอเค ไป ไปต่อ คำนี้แหละ คำต่อไปเราไปดูกันที่ คำ ศัพท์ที่เป็น คำศัพท์ที่เป็นคำกริยา ต้องตั้งใจฟังหน่อยนะครับผมคำศัพท์ที่เป็นคำกริยา เพราะว่า มันจะมีแบ่งช่องด้วยแบ่งกริยาเป็นช่องๆเหมือนคล้ายๆคล้ายๆกับภาษาอังกฤษนะครับผม เป็นกริยาเป็นช่องๆกริยาเป็นช่องๆ แต่ไม่มีการผันอ่า เอาเข้ามาดูกัน คำแรก คำว่า ทะเบ มาส ทะเบมาส ทะเบมาส แปลว่ากินหรือว่ารับประทาน อ่าจดนะจดเร็วๆนะโนมิมัสโนมิมัสแปลว่าดื่มนะครับผม ดื่มน้ำดื่มผลไม้น้ำผลไม้ ดื่มน้ำเกลืออะไรที่เป็นของเหลวใช้ดื่มหมด ยกเว้นยา ยาก็จะใช้เป็นกลืนโนมิมัสใช้กับยาได้เหมือนกันนะกลืนยาเข้าไปโนมิมัสใช้กับยานะอ่ะเราพูดไปก่อนเกริ่นไปก่อนครับว่าโนมิมัสใช้กับยาอ่าเดี๋ยวภายหลังเราจะไปดูกันว่าคุณใช้กันยังไงอ่ะต่อไปไคมัสไคมัสแปลว่าซื้อคาคิมัสคาคิมัสแปลว่าเขียนคิคิมัสคิคิมัสแปลว่าฟังมิมัสมิมัสแปลว่าดูหรือว่ามองโยมิมัสโยมิมัสแปลว่าอ่านใช้กับหนังสือหนังสือพิมพ์สมุดอะไรที่เป็นตัวลายลักษณ์อักษรนะครับผมอ่านอ่านอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ถือว่าใช้โยมิมัสหมดเลยอ่าต่อไปชิมัสชิมัสแปลว่าทำเล่นนะครับผมชิมัสนี้ หากจะแปลเป็นภาษาไทยมันจะแปลเป็นหลายคำหน่อยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษจะง่ายกว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ใช้คำเดียวเลย do d o do d o do นะอ่าภาษาอังกฤษก็ do คำเดียวเลยต่อไปโอโรชิมัสโอโรชิมัสแปลว่าถอนหรือเอาลงนั่นเองถอนหรือเอาลงในที่นี้จะเห็นว่ามันเขียนกับคำว่าโอคาเนะโอโอโรชิมัสโอคาเนะโอโอโรชิมัสถอนเงินถอนเงินนะครับผมโอคาเนะโอโอโรชิมัสถอนเงิน อ่าเรามาดูกันนิดนึง ตรงที่คำว่าโว นั่นเองตรงที่คำว่าโว โวตัวนี้นั่นแหละจะเป็นตัวคำเชื่อม เหมือนกับคำว่าวะหรือว่าคำว่าโนะหรือว่าคำว่าโมะที่เราเคยเจอกันไปนะครับผม ก็คือเอามา วางไว้ อยู่ข้างหลัง คำนาม นะครับผม อยู่ข้างหลังคำนาม แล้วตัวต่อไปของตัวโอ ต้องเป็นคำกิริยา คำกริกิริยานะครับผม อ่า โอเคนะ อธิบายกันคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ ไวยากรณ์ในชั่วโมงถัดไปนะ แต่เราปูพื้นก่อนแน่นอนในชั่วโมงนี้เรื่องไวยากรณ์ ฮะ คำต่อไป คำว่า นานิ นานิ แปลว่าอะไร แน่แปลว่าอะไร สรุปว่าแปลว่าอะไรล่ะ <laughs> แปลว่าอะไรนะครับผม อิซึโมะ แปลว่าตลอดเวลาหรือสม่ำเสมอ โทกิโดกิ โทกิโดกิแปลว่าบางครั้ง นะครับผม โซเรคาระ โซเรคาระ แปลว่าหลังจากนั้นต่อจากนั้น ต่อไป คำว่าชิสมง ชิสมงนะครับซึนะครับชิสมง แปลว่าคำถาม ชิสมงแปลว่าคำถาม อ่า โอเคนะ จบไปแล้วกับคำ ศัพท์ในบทที่สี่ อ่าคำศัพท์ในบทที่สี่ เราลองมาทวนกันก่อน เนื่องจาก เหตุทำไมที่ต้องทวนเพราะว่าในบทนี้มีคำกริยา นะครับเลยจำเป็นต้องทวนหน่อย ก่อนที่เราจะไป ต่อไปเพราะว่าเราควรจะจำคำศัพท์ในบทนี้ให้ดีๆเพราะว่า มันต้องใช้แต่งเป็นประโยคในขั้นที่มันสูงขึ้น advance ขึ้นนะครับผม การจำคำศัพท์มีประโยชน์มากนะครับผมเรามาดูกันปังแปลว่าขนมปัง พูดตามด้วยนะพูดตามด้วยนะ ซาคนะ แปลว่าปลา คุดามุโนะ แปลว่าผลไม้ ยาไซ แปลว่าผัก คาเร่ แปลว่าแกงกะหรี่ โอซาเกะ แปลว่าเหล้า ทามังโงะ แปลว่าไข่ เองอะ แปลว่าภาพยนตร์ คลาสสิกุ แปลว่าเพลงคลาสสิก องงะคุ แปลว่าเพลงหรือดนตรี จัส แปลว่าเพลงแจ๊ส ล็อก แปลว่าเพลงร็อก เจป๊อป แปลว่าเพลงเจป๊อป เพลงป๊อปญี่ปุ่น เทนนิส แปลว่าเทนนิส ชุกได แปลว่าการบ้าน อืมจ็อกกิ้งกุ แปลว่าการวิ่งจ็อกกิ้ง ซักกะ แปลว่าฟุตบอล เกม แปลว่าเล่นเกม เทกามิ แปลว่าจดหมาย โอคาเนะ แปลว่าเงิน คิเตะ แปลว่าสแตมป์ โทโชคัง แปลว่าห้องสมุด อุจิ แปลว่าบ้าน レストラン แปลว่าซูเปอร์มาร์เก็ต ยะ แปลว่าร้าน ปังยะ แปลว่าร้านขนมปัง ฮิรุโกฮัง แปลว่าข้าวกลางวัน หรืออาหารกลางวัน อาสะโกฮัง แปลว่าข้าวเช้า บังโกฮัง แปลว่าข้าวเย็น โกฮังแปลว่าข้าวหรือข้าวสวย โอเบนโต แปลว่าข้าวกล่องหรืออาหารกล่อง เรียวริ แปลว่าอาหาร คงบังแปลว่าคืนนี้ อาสะ แปลว่าพรุ่งนี้ เที่ยว แปลว่าวันนี้ อาซัตเตะ แปลว่ามะรืนนี้ ไมอาสะ แปลว่าทุกเช้า ไมบาง แปลว่าทุกคืน ไมนิจิ แปลว่าทุกวัน อ่า ทาเบมัส แปลว่ากินหรือรับประทาน โนมิมัส แปลว่าดื่ม ไคมัส แปลว่าซื้อ คาคิมัสแปลว่าเขียน คิคิมัส แปลว่าฟัง มิมัส แปลว่าดู โยมิมัส แปลว่าอ่าน ชิมัส แปลว่าทำหรือเล่น โอโรชิมัส แปลว่าถอน โอคาเนะโอโอโรชิมัส แปลว่าถอนเงิน นั่น แปลว่าอะไร อิซึโมะแปลว่า ตลอดเวลาสม่ำเสมอ โทกิโดกิ แปลว่าบางครั้ง โซเลคาระ แปลว่าหลังจากนั้นต่อจากนั้น ชิสมง แปลว่าคำถาม ครับผมอ่า ส่วนกันไปแล้ว อ่าคราวนี้ เอามาดูไวยากรณ์กันนะครับผมก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่อง การฝึกหัดนะครับผม อ่า เขียนว่าไวยากรณ์นั้น อธิบายคร่าวๆ การใช้ไวยากรณ์ ประเภทที่ภาพแสดงเป็นกริยา บอกเล่า และ ประโยคปฏิเสธที่ไม่ใช่อดีตซึ่งเป็นปัจจุบันหรืออนาคตอ่า เรามาดูกัน ตรงนี้เขียนว่า ขอโทษนะครับผมสักครู่ โอเค เรามาดูพื้นฐานกันก่อนนิดนึงนะครับผมโอ้ใกล้จะหมดชั่วโมงแล้วด้วยเวลาอีกสามนาที ต้องแบ่งเวลาอีกโอเค อืม ในประโยคเขียนว่าอันซังวะ อันปังโอ เอ๊ะไม่ใช่อันซังวะปังโอทาเบมัส อันซังวะปังโอทาเบมัส แปลว่าคุณอัน นั้น จะ กินขนมปังนะครับผมแปลเป็นคำๆนะอันซังก็คือคุณอัน วะ เป็นคำช่วย ปังโอทาเบมัส ปังโอทาเบมัสทาเบมัสแปลว่ากิน โอเป็นคำช่วยของกริยานะครับผมคำกริยาส่วนปังก็แปลว่าขนมปัง จึงรวมกันได้ว่าคุณอันจะกินขนมปัง อ่า เรามาดูวิธีการแต่งประโยคที่มีภาพแสดงเป็นกริยานะครับผม ดูกันคร่าวๆ วิธีการแต่งประโยคนั้นโดยหลักๆแล้ว หากเป็นประโยคสำเร็จรูป คือประโยคเต็มนะครับผม จะต้องมี หนึ่ง นาม บวก วะ บวก นามสอง หากว่ามันมีนะครับ ถ้ามี ถ้ามี นะครับถ้ามีนามสองนะ บวก โอ ถ้าเกิดมีนามสอง ต้องบวกโอเข้าไปด้วยนะครับ ถ้ามี ใส่นี่เข้าไปด้วยนะ แล้วก็บวกด้วย verb หรือคำกริยา เข้าไป คำนามบวกว่า บวกคำนามสองถ้ามีก็บวก ตัววกเข้าไปนะ อ่า แล้วตามด้วยคำกริยา นะ โอเคนะ นี่คือ ประโยคสมบูรณ์แบบ ส่วนประโยคไม่สมบูรณ์แบบก็คือ มีคำนาม นะ หนึ่งตัว บวกกับตัวโอ หนึ่งตัว แล้วบวกกับคำกริยา อีกหนึ่งตัว คำนาม บวกโอ บวกคำกริยา ก็ถือว่าเป็นประโยคได้ประโยคหนึ่งนะ อ่าไม่จำกัดนะ เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ประโยคแบบสมบูรณ์ อันนี้เป็นประโยคแบบทั่วไป ประโยคแบบทั่วไปนะโอเค โอเค เรามาดูกันอีกนิดนึงนิดเดียวจริงๆ นาม บวกโว บวก คำกริยาซึ่งเป็นมัสนะในนี้ก็จะบอกนะ ข้อที่หนึ่งประโยคนี้เป็นประโยคพักแสดงเป็นกริยาซึ่งหมายความว่า ใครทำบางสิ่งบางอย่าง โดยใช้คำช่วยโว ชี้กรรมตรงของคำกริยา นะครับผม จำไว้นะ โอเค สำหรับวันนี้ เราขอพอแค่นี้กันก่อนนะเดี๋ยวชั่วโมงหน้า เราจะต่อมาต่อกันเรื่องคำกริยานี่แหละ เรามาดูกันว่า ชั่วโมงนี้ เรามีคำ มี มีแบบฝึกหัดอะไรบ้าง อันแรกเปิดไปที่หน้าแปดสิบสาม ทำมาเติมคำศัพท์ที่ถูกต้องให้ทุกข้อนะครับผม อ่าทุกข้อเลย อ่า โอเคนะ นี่คือแบบฝึกหัด อืมรู้สึกว่าจะมี อืมอ๋อใช่ครูก็ลืมไปขอโทษ อ่า เราทำเป็นปกติอยู่แล้วถ้าเกิด อืมมีคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่หรือว่าคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่อยู่ข้างๆตัวเรานะ ให้ฝึกแบบผลบทสนทนาของบทที่สี่นะ สลับกัน สลับกันเป็นคุณคิมและคุณ จอจอแดนนะครับผม ให้สลับกันเป็นนะ คนหนึ่งเป็นคุณคิมอีกคนหนึ่งเป็นคุณจอแดนแล้วก็พูดสนทนากัน นะ โอเคนะ อ่า นี่คือแบบฝึกหัด อ่า ถ้าเกิด ทำไม่ได้ แบบฝึกหัดผลสนทนาบทสนทนาทำไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเรามีอยู่ตัวคนเดียว ให้เขียนเป็น บทสนทนาในหนังสือแทนก็ได้นะครับผม ก็คือ เขียนเอง ทำเอง แล้วก็สนทนากับตัวเองนั่นแหละครับผม โอเคนะ อ่าสำหรับชั่วโมงนี้ เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปชั่วโมงที่แปด เราจะไปเจอกันในไวยากรณ์บทที่สี่ ให้จบกันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย